เฮ้ย มีต่อหัวเสือด้วย ไม่ธรรมดานะเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะพี่ มาตามล่าหาเจริญพร3นะครับ บล็อกทองคำกันนะครับ ตอนนี้นะครับ เจริญพร3บล็อกทองคำที่เป็น พิมพ์ขอบบางเจริญพรบนนะครับ ราคาแรงมากๆเลยนะพี่นะ ปิดกันไป 2,500 2,600 2,700 กันเลยทีเดียวนะพี่นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าปริศจะได้เจริญพรบล็อกทองคำอย่างที่คาดหวังไว้ไหมนะครับ นี่ ในรุ่นแรกนะครับ นี่นะครับพี่ ก็ปริศได้ทำคลิปวิดีโอไปหลายคลิปอยู่นะพี่นะ ในเหรียญเจริญพร3นะครับ นี่ แต่ว่าในคลิปนี้มาลุ้นกันนะพี่นะ เป็นซีนเดิมนะครับ ตอนนี้ราคาซีนเดิม ค่อนข้างแรงนะพี่นะ บางไลฟ์ก็เป็น 1,200 ไปแล้วนะพี่นะ แพงมากๆเลยนะพี่นะ เพราะว่าจัดสร้างเพียง บางคนก็บอกว่าจัดสร้าง 500 ลัง บางคนก็บอกว่าจัดสร้าง 800 ลังนะครับ เรายังไม่รู้จำนวนลังที่สร้างแน่ชัดนะพี่นะ แต่ว่าตอนนี้นะครับ หาค่อนข้างยากแล้วนะพี่ เพราะว่าสร้างน้อยนะครับพี่ ไม่ถึง 1,000 ลังนี่คือสร้างน้อยมากๆนะครับพี่นะ มาดูกันนะพี่ ตอนนี้จะได้บล็อกทองคำอย่างที่คาดหวังไว้ ใน2รุ่นนี้นะครับ ในรุ่นแรกมาดูกัน 1 2 3 โอ้โห นะพี่ ได้เป็นเจริญพรขอบ เจริญพรล่างนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับพี่ โอ้โห สวยมากๆนะพี่นะ ไม่แน่ใจว่าเนื้อนี้ปริศเคยเปิดเจอหรือเปล่านะ ในคลิปที่แล้วนะครับ โอ้โห จมูกนะครับพี่ สวยมากนะครับ เนียนใสกิ๊กเลยนะ ก็เดี๋ยวมาวางไว้ก่อนนะครับ มาดูกล่องที่2กัน ในรุ่นที่2นะครับ มาดูกันนะพี่ รายการลุ้นนะครับ เขาจะ มีให้เราลุ้นหลายเนื้อมากๆนะครับ บางไลฟ์บางลังนะครับ ก็จะมีนวะ เจอนวะเป็น10กว่าเหรียญก็มีนะพี่นะ บางไลฟ์เขาก็เจอเนื้อเงิน5เหรียญ6เหรียญนะพี่นะ จะบอกว่ารุ่นนี้เขาไม่การันตีจริงๆนะพี่นะว่ามีเนื้อแต่ละเนื้อ จำนวนเท่าไหร่นะพี่ ทุกอย่างอยู่ที่ดวงอยู่ที่ ดวงของเราเลยนะพี่นะ ว่าจะลุ้นได้อะไร นี่นะครับ มาดูกันมาดูกัน ขอให้ได้ขอบบางนะครับพี่ เจริญพรบนบล็อกทองคำนะพี่นะ 1 2 3 โอ้โห นะพี่ ได้เจริญพรบนนะพี่นะ ขอบบางอย่างที่ตั้งใจนะพี่ เดี๋ยวเรามาดูว่าจะได้บล็อกทองคำหรือเปล่านะครับ นี่นะ ในเหรียญแรกนะครับ เดี๋ยวมาดูเจริญพรขอบนะพี่นะ นี่ เป็นเนื้อทองเหลืองหรือว่าทองฝาบาทเนาะ โอ้โหนะครับ มาดูนะครับ ใบหน้าหลวงพ่อสวยงามมากๆนะพี่ นี่นะ สวยคมชัดนะพี่ ชัดเจนนะพี่ รอยย่นรอยประสบการณ์นะครับ ขนตาคมชัด และที่สำคัญนะพี่นะ จมูกสวยมากนะครับ ไม่มีริ้วเลยนะพี่นะ จะได้หมายเลข 2414 นะพี่ 24 14 นะครับ สวยๆนะครับ บอกตอกศาลา101 ชัดเจนนะพี่ ในเหรียญนี้นะครับ จะได้เป็นเจริญพรขอบ เจริญพรล่างนะ งดงามนะพี่นะ งดงามนะครับ ในบล็อกนี้นะครับ ที่เป็นเจริญพรขอบ เจริญพรล่างนะครับ ยังไม่มีข้อมูลของบล็อกทองคำนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะมีบล็อกเดียวหรือเปล่านะ สวยๆนะครับพี่ ไปดูด้านหลังกัน 1 2 3 นี่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็น เมตตามหานิยมนะครับ สวยชัดเจน ด้านหลังเขาจะไม่ได้ตอกอะไรเลยนะพี่นะ ก็จะเป็นยันดวงนะครับ นี่ยันกันภัย สวยงามนะพี่นะ ต่อไปนะครับ อันนี้เป็นเนื้อพายเงินแน่นอนนะครับ เพราะว่าตรงห่วงจะไม่มีสัญลักษณ์ หรือว่าตอกอักษรอะไรเลยนะพี่นะ เพราะว่าถ้าเป็นเนื้อเงินกับเนื้ออัปปาก้าเขาจะตอกตัวหนังสือไว้นะครับ ดูนะ นี่ ไม่มีนะครับ ก็จะเป็นเนื้อพายเงินนะพี่นะ ทองแดงพายเงินนะพี่ นี่ขอบชัดเจนนะครับ เป็นเนื้อทองแดงพายเงิน เดี๋ยวมาดูบล็อกกันนะพี่นะ เป็นบล็อกเจริญพรบนนะครับ ขอบบางเจริญพรบน นี่สวยๆนะครับ ในองค์นี้หรือเหรียญนี้นะครับ จะเป็นบล็อกปอขีดนะพี่ เป็นบล็อกพิเศษนะครับ นี่ จะเห็นว่ามีขีดตรงหน้าปอปลานะ เป็นบล็อกพิเศษนะครับ แต่ยังไม่ใช่บล็อกทองคำนะพี่นะ โอ้โห สวยๆนะครับ ในรุ่นนี้นะครับ ตอนนี้ กระแสของเจริญพรบนขอบเรียบมามากๆนะพี่นะ แรงจริงนะพี่ โดยเฉพาะบล็อกพิเศษนี่ก็เป็นอีกหนึ่งบล็อกนะครับ ที่น่าเก็บนะพี่นะ มาไปดูด้านหลังกัน ปริศได้ตอกหัวเสือฝั่งนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ตอกศาลา100 ปีนะครับ มาดูกันว่าด้านหลัง จะเป็นอะไรนะพี่นะ 1 2 3โอ้โห สวยๆนะครับ ด้านหลังก็เป็น ยันทั่วไปนะพี่นะ นี่ จะเป็นเหมือนเหรียญอื่นๆนะครับ เมตตามหานิยมนะครับพี่ ได้เลข1049โอ้โหนะครับ ได้หมายเลข1049นะครับปริศจะบอกว่า อันนี้นะครับจะเป็นทีเด็ดคือ เขาจะมีตอกหัวเสือนะครับ การที่จะมีตอกหัวเสือได้นะพี่นะ ในเนื้อที่เป็นเนื้อพรายเงิน เนื้อนวะ เนื้ออัลปาก้านะครับ หรือว่าเนื้ออื่นๆนะพี่ ยกเว้นเนื้อ ทองแดงมันปูนะครับ เหรียญที่จะตอกหัวเสือได้แบบนี้นะพี่ เขาจะเป็นเหรียญพิเศษนะครับ ที่ลงท้ายด้วย9นะพี่นะ
Oh my god.
อย่างเช่นเหรียญนี้นะครับ เป็น หมายเลข1069นะครับ เขาจะนำมาตอกหัวเสือแบบนี้นะครับ ถ้าเลขไหนนะครับ หรือว่าเหรียญไหนไม่มีหรือว่าไม่ได้ลงท้ายด้วย9นะครับ จะไม่ได้รับการตอกหัวเสือ อันนี้คือความรู้นะครับ อีกหนึ่งอย่าง อีกหนึ่งสิ่งที่พี่ๆต้องรู้ก่อนเก็บสะสมนะครับ นี่นะพี่นะ ตอกหัวเสือ คือลงท้ายด้วย9นะพี่นะ จะมีน้อยเหรียญ จะมีไม่กี่เหรียญเท่านั้นนะพี่นะ ที่ลงท้ายด้วย9นะพี่นะ จากจำนวนการสร้างทั้งหมดนะครับ เขาจะนำมาตอกหัวเสือทุกเหรียญนะพี่ สวยๆนะพี่นะ ถือว่าเป็นเหรียญพิเศษอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ที่หายากนะ เป็นยังไงกันบ้างครับพี่ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ รายการลุ้นที่ปริศเปิดมานะครับ ก็ ในส่วนของปริศนะครับ ปริศชอบและก็โชคดีมากๆนะพี่นะ ที่ได้ตอกหัวเสือนะพี่นะ นี่ถือว่าเป็นรายการที่หายากนะครับ ในบรรดาเนื้อพรายเงินนะครับพี่ สุดท้ายนี้นะครับ ปริศก็ฝากพี่ๆ ฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปริศด้วยนะครับ และมาคอยติดตามชมว่าในคลิปวิดีโอหน้านะ ปริศจะนำเหรียญรุ่นไหนมาเปิดให้พี่ๆได้ชมกัน สุดท้ายนี้สุดท้ายจริงๆนะ สวัสดีครับ
ผลิตปิดพระ ปิดพระ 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 สวยพี่สวยสวย
ผลิตปิดพระ ปิดพระ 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 พระ
โอ้โหโอ้โหโห
ผลิตปิดพระ ปิดพระ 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 พระ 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 พระ